เด็กหญิงธันวรัตน์แก้วประถม เด็กหญิงอาริตาธีระวงศ์ เด็กชายจิรัตน์พรประเสริฐ เด็กหญิงพิมนาราแก่นนาคำ เด็กชายภูริวัฒน์สุทัศน์สัน เด็กหญิงสุพิชาเพียรพิพิธจันทร์ เด็กชายต่อตระกูลสุพิสา
โอ้โห
เด็กชายภูริพัฒน์ศรีทอง เด็กชายพานุวิทย์ปัญญาสิทธิ์ เด็กหญิงยะมนพรจันทเสน เด็กหญิงอิสรีอินประเสริฐ เด็กชายกิตตินันท์มากสิริ
เก่งลูกเก่ง
เด็กหญิงอชิรยาแป้นไพศาล
ต่อตระกูล
เด็กหญิงธันวสาราชพันธ์ และเด็กชายณัฐพัฒน์ช้างยาว อันนั้นเป็นรายชื่อของนักเรียนนะคะในระดับชั้นอนุบาล 3 นะคะที่จบการศึกษาของเราในปีนี้นะคะซึ่งเป็นปีการศึกษา 2556 นะคะ ลำดับต่อไปนะคะเป็นการมอบวุฒิบัตรให้กับนักเรียนที่จบการศึกษา ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ประจำปีการศึกษา 2556 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 เด็กชายขจรยศมณีแสง เด็กชาย